กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็มาหาอาหารกับน้องสันติ โอ้
สบายดีป้าลุง
น้องสันติ มาหาจับบักหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีอยู่ก็บ่หลายเนาะ น้ำท่วมแล้วจักมันไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ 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 นี่ โอ้ น้องสันติลงไปเก็บเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หลายเติบเนาะ หาจับเอาตามป่าหญ้าไปสิพี่น้อง น้องหมาก็มานำ โอ้ ขวัดอีก ตอนนี้ก็หาเลาะมาเรื่อยๆ ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เด้อ พี่ นี่พี่น้อง โอ้โห ปึ๊บ นี่ หน่วยพอดีพอดีเลยพี่น้อง นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใด ปึ๊บ สอง สองหน่วยเลย สามหน่วย นี่ พูดตัวน่ะ นี่ ปึ๊บ โอ้ย หน่วยบ่อยากใหญ่ปานใด นี่ พอดีพอดี นี่ นี่พี่น้อง โอ้ อันนี้ นี่พี่น้อง โอ้ หน่วยบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ พอดีพอดีพี่น้อง นี่หลายขนาดเลยบาดนี้ นี่ หาเก็บตามลำห้วย โอ้ จับตะปูตะโปดอยู่พี่น้อง อื้อหือ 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 นี่พี่น้อง ปึ๊บ นี่หน่วยนี่ ปึ๊บ อื้อหือ หน่วยใหญ่เลย โอ้ สุดยอด หน่วยใหญ่งามพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง บาดนี้ก็ได้หลายเติบเลย เกือบเต็มคุเลยพี่น้องเอ้ย เอา พอแล้วเนาะ บาดนี้ จะกลับบ้านกลับเฮือนก่อนกับน้องสันติพี่น้องเอ้ย ไป ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นว่าสิเป็นเมนูใดเนาะ ไป กลับบ้านก่อนพี่น้อง ก็บัดนี้น้องสันติก็ซอยหอยพี่น้องเอ้ย หลังจากต้มแล้วเนาะ โอ้ ก็ซอยหอยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ย อุ้ย ตกคักตกแน่อีหลีอะหลอ ตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง โตผู้ น้ำโตลงมาโต่ง โต่งน้ำฝนไว้ใช้นำพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ด โอ้ โต เพิ่นป้า ป้าน้ำให้มันไหลลงทางนี้พี่น้องเอ้ย บ่ให้มันไหลไปเปื้อนทางหน้า ย่านมันไหลลงไปใส่เฮือนน้าบ่าวเนาะ ให้มันไหลออกอยู่ว่างั้นแหละ ฝนตกฝนรินแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ถือว่าฝนตกหนักพี่น้อง น้ำไหลแถวถนนหนทาง โอ้ ตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวว่าน้ำสิท่วมแล้วบ่จักเนาะ อันนี้ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดบ่อนดังไฟพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่อนดังไฟแล้วหาย่างปูย่างปลาเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังน้อมื้อนี้เนาะ สิเฮ็ดเมนูหยังน้องสันติมื้อนี้
ก้อย
โอ้ สิเฮ็ดเมนูก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย ก้อยบักหอยเชอรี่เนาะ นี่พี่น้อง หอยสดๆ ใหม่ๆ เลย หากะต้มแล้วพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่ๆ งามๆ เนาะ นี่ตัวนี้ซอยแล้วแหละพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตกหนักตกแฮงอีหลี แต่ว่าน้ำสิท่วมแล้วบ่จักพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้ เห็นแต่น้ำท่วมหลายๆบ่อนเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ยังดีใจอยู่พี่น้องที่ว่าน้ำยังบ่ท่วมเนาะ ท่วมก็ท่วมเลย คือว่าฝนตกหนักหลายพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้เลยเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูกินกับน้องกับแม่เนี่ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้สิมาเฮ็ดเมนูก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย น้องสันติกับแม่กินเนาะ
มาแล้วแหละ
ใส่ตะไคร้หน่อยพี่น้อง ผู้น้องแพรเพิ่นก็มา เอาเวียกเอางานต่ออีกเนาะ สู่กันกินพี่น้องเอ้ย ยามเช้า ฝนก็ตกรินตกฮำ เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ตะไคร้ลงไปนิดหนึ่งเนาะ เพื่อให้มันหอมพี่น้องเอ้ย หอมตะไคร้ เฮาก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ เนาะ เฮาสิบ่ใส่หลายพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่หลายแล้วมันสิแยะนะ บาดนี้เฮาก็สิใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง ถ้าแม่ก็ใส่สุด เตรียมพร้อมสิไปตึกสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เกลือ
กินข้าวแล้วจะไปตึกสะดุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตก
มะนาว ปึ๊บ นี่เลย บีบมะนาวลงไป มะนาวลงไป นี่ ปรุงรสกันพี่น้อง ผงชูรสลงไป ปึ๊บ นี่ ผงชูรสลงไปแล้วก็นี่ เผ็ดขั่วลงไป ปึ๊บ นี่ ปลาแดกปลาร้าลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อันนี้สิเฮ็ดให้หอม
ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
คือข้าวคั่ว จำลงไปปึ๊บ นี่ คนก่อนพี่น้อง โอ้ คนหลายเติบเลยพี่น้อง ซิมก่อน ได้บ่เผ็ดเนาะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เพิ่มอีกบ่
ใส่พริกเผ็ดๆ สิ
ใส่หอมลงไป นี่ หอมลงไปเลยพี่น้อง นี่ มาบัดนี้ก็ปึ๊บ นี่เนาะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูก้อยหอยเชอรี่เนาะ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลย นี่เลยพี่น้อง ปึ๊บ นี่ แบบซี่เลยพี่น้อง
เอาอะไรวะด้วยครับ คอนตัวใหญ่นี่มีบ่
นี่เนาะพี่น้อง เมนูเฮากะ เป็นเมนูก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยแก้มก็มักเล่นไม้เล่นฟ้าพี่น้อง โอ้ยแซ่บๆพี่น้องมามาพี่น้องมา มามาพี่น้องมา
สบายดีปะลุง
แซ่บนำกันพี่น้อง มื้อนี้เมนูแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย จัดไปเนาะ
ไปหาเพื่อสิได้ปะลุงเอ้ย
ก้อยหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
หอยกะอึดเริ่มอึดแหละ
มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนลินไปใช้บ่ได้เนาะ มีแต่ ไปหาปูหาปลาได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกแบบสี่เนาะ ได้หมักลิ้นไม้ลิ้นฟ้าอีกพี่น้อง สุดยอดเลยของแก้มพี่น้อง นี่ หน่วยบ่ใหญ่พอดีพอดีพี่น้องอ่อนๆ ก็ซอยแล้วก็มีพี่น้องนี่ เข้ากันคักพี่น้อง ผมลำๆ น้องบิ๊กบูมไปใช้มากินข้าวไหม กินบ่ข้าว
กิน
แม่มากินข้าว กินกับหอยไหน หนังลง เอานี่ เอา
อืม
สบายดีป่ะลุงไหม
สวัสดีปะลุง
มาย้ำมาอีก พี่มานั่งป่ะลุงพี่อะไร
เอาปะลุงกินข้าวนำเลยลูก
นั่งลง เอาไหม เออนั่งลง นั่งลง อ่ะกิน
เป็นหำ
อืม
บอก
อืม
แต่บ่ลูก
เออบรรลุกินข้าวนั่นไหม
ฟังกันเด้อ
แซ่บหน่อย
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ก้อยหอย
อืม
แซ่บบ่ทางบูม
เอาเบิ่งสดเอาก็ได้ทางใจจะสด วันนี้ชี้คมๆหล่ำพี่น้องเอ้ย เอาแบบคำใหญ่ๆเลยพี่น้องมันยัง ถึงใจเนาะ มันเป็นไม้เป็นฝ้าหรอ เห็นไหมต่อใหญ่ๆพี่น้อง เมืองชาติ จิ
ไปเลี้ยงงัวบ่ดอก บ่ลิง งูไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไผลิงแมวขาวฮะ
มาเรื่องกินข้าวเด้อ
บ่
จาก
ควายไผแมวขาวกูอยู่นาโคก ว่าแล้วมึงบ่เห็น
จ้ะ เห็นละ จ้ะ อาหารบรรณาเฮาพี่น้อง ถือว่าสุดยอดพี่น้อง เมนูเช้าเนี่ยเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมาพักก่อนแล้วครับก็จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ผมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายจะได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่
สบายดีป่าลุ
สบาย
น้อง
ไปลง
ง
ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ